วานนี้ผมตื่นมาตอนห้าทุ่มแล้วผมหิว ผมก็เลยสั่ง LINE MAN ผมสั่ง LINE MAN ผมก็สั่งไปสองอย่าง ตอนแรกเขามาส่งผลไม้ก่อน แล้วเขาก็ไปเอาอีกออเดอร์หนึ่งให้ผม พอเขาไปเอาอีกออเดอร์หนึ่งมาปุ๊บ ผมก็อยู่ในบ้านนี่แหละ แล้วผมก็เปิดหน้าต่าง แล้วเขาผมก็ผมก็ขอบคุณครับ ผมก็ยื่นมือออกไป แล้วเขาก็ส่งส่งของมาให้ผม แล้วก็อาจจะไปขอบคุณมากครับ ลูกค้าตัวหอมมากครับ ผมก็อืมอะไรนะพี่อะไรนะพี่ ลูกค้าตัวหอมมากครับ ขอบคุณว่าขอบคุณครับ แล้วผมก็ปิดหน้าต่าง มันเป็นเรื่องจริงเหรอ นี่เจอเลยเจอเลยครับแม่ เรื่องจริง คือมันเราไม่เคยรู้ไง คือแล้ว LINE MAN เราก็ไม่รู้จักเขาแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราไง แต่คือขนาดเขาใส่แมสอยู่เราคิดจะเฮ้ย เราตัวหอมจริงๆเหรอ อันนี้เชื่ออะไรไหม confirm ลูกฟ้าตัวหอมมาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หรือว่ามันจะเป็นเราไม่เคยได้กลิ่นตัวเองไง ไม่รู้เรื่องจริงไหมเดี๋ยวขอดมนี่ เอาแล้วคุณใบนี่เขาจะต้องแบบมาแรงตลอดนะ คนเดียวแค่หอมหอมแต่คนเราต้องขอดมขอดม แล้วมันแบบจะต้องมาให้มันเหนือคนอื่นเขานะนะอันจริงๆนะ <coughs> ต้องหอมทะลุแมสโอ้ขอบคุณครับ แม่มันก็แอบตกใจนิดๆนะเพราะเอาจริงๆตัวเราเองอะเราจะไม่ได้กลิ่นหรอกเพราะว่าเราชินไงเราชินกลิ่นตัวเองแต่ว่าเราต้องให้คนอื่นบอก แต่ LINE MAN เมื่อคืนตกใจเหมือนกันเราอยู่ในบ้านนะแล้วเราเปิดหน้าต่างเออแล้วรับของจากเขาอะไรเงี้ย คือผมมาเป็นคนที่ ผมเป็นคนวานนี้ผมตื่นมาตอนห้าทุ่มแล้วผมหิว ผมก็เลยสั่ง LINE MAN ผมสั่ง LINE MAN ผมก็สั่งไปสองอย่าง ตอนแรกเขามาส่งผลไม้ก่อน แล้วเขาก็ไปเอาอีกออเดอร์หนึ่งให้ผม พอเขาไปเอาอีกออเดอร์หนึ่งมาปุ๊บ ผมก็อยู่ในบ้านนี่แหละ แล้วผมก็เปิดหน้าต่าง แล้วเขาผมก็ผมก็ขอบคุณครับ ผมก็ยื่นมือออกไป แล้วเขาก็ส่งส่งของมาให้ผม แล้วก็อาจจะไปขอบคุณมากครับ ลูกค้าตัวหอมมากครับ ผมก็อืมอะไรนะพี่อะไรนะพี่ ลูกค้าตัวหอมมากครับ ขอบคุณว่าขอบคุณครับ แล้วผมก็ปิดหน้าต่าง มันเป็นเรื่องจริงเหรอ นี่เจอเลยเจอเลยครับแม่ เรื่องจริง คือมันเราไม่เคยรู้ไง คือแล้ว LINE MAN เราก็ไม่รู้จักเขาแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราไง แต่คือขนาดเขาใส่แมสอยู่เราคิดจะเฮ้ย เราตัวหอมจริงๆเหรอ อันนี้เชื่ออะไรไหม confirm ลูกฟ้าตัวหอมมาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หรือว่ามันจะเป็นเราไม่เคยได้กลิ่นตัวเองไง ไม่รู้เรื่องจริงไหมเดี๋ยวขอดมนี่ เอาแล้วคุณใบนี่เขาจะต้องแบบมาแรงตลอดนะ คนเดียวแค่หอมหอมแต่คนเราต้องขอดมขอดม แล้วมันแบบจะต้องมาให้มันเหนือคนอื่นเขานะนะอันจริงๆนะ <coughs> ต้องหอมทะลุแมสโอ้ขอบคุณครับ แม่มันก็แอบตกใจนิดๆนะเพราะเอาจริงๆตัวเราเองอะเราจะไม่ได้กลิ่นหรอกเพราะว่าเราชินไงเราชินกลิ่นตัวเองแต่ว่าเราต้องให้คนอื่นบอก แต่ LINE MAN เมื่อคืนตกใจเหมือนกันเราอยู่ในบ้านนะแล้วเราเปิดหน้าต่างเออแล้วรับของจากเขาอะไรเงี้ย คือผมมาเป็นคนที่ ผมเป็นคน